เฮ้ยคนยิ่งอารมณ์เสียอยู่ยังมากวน ที่สักเปี้ยงดีไหมเนี่ย โน่โน่เป็นไรพวก เครียดนะสิ จะซื้อของเล่นทั้งที แพงก็แพงได้แต่ของมีตำหนิทั้งนั้นเลย บริการก็แย่ส่งก็ช้า ล่าสุดเนี่ยยังโกงอีก เฮ้ย เดือดไม่ไหวแล้ว ทำไมไม่ไป Toytown ล่ะพวก มีของให้เลือกมากมาย เพจของเล่นราคาถูกสุดแสนจะ friendly บริการดีประทับใจ อยากได้อะไรเดี๋ยวพ่อค้าจัดให้ แถมยังรับฝาก bid ด้วยนะ ฮะ มีอย่างนี้ด้วยอ่ะเนี่ยโหไม่รู้มาก่อนเลย ใช่ คลิกเข้าไปเลยที่ Facebook/ToyTown ได้ ต้องกลับไปจัดแล้วเฮ้ยใจเย็นพวก วันนี้รอดตัวไปนะ Spiderman อุ้ย โอ้ โอ้ ไปละ
สวัสดีครับ ตุ๊กตุ่น Review นะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้ก็จะมา Review Action Figure ตัวหนึ่ง วันนี้เป็นคิวของ The Ghost Rider นะครับ Ghost Rider ตัวเนี้ยก็เป็น figure ตัวหนึ่งจาก wave ของ Rhino นะฮะ Rhino Build Figure ตัวนี้เป็น Ghost ในเวอร์ชั่นของ Johnny Blaze นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่า น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะ ถ้าเทียบกันแล้ว นี่ให้ดูก่อน เป็นชุดที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สวยมาก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ นี่ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ บอกเลยว่าไอเนี่ยไฮไลท์ของตัวนี้จะอยู่ที่หัว ในความคิดผมนะ จะอยู่ที่หัว ก็คือนี่ดูสังเกตที่หัวมัน เป็นการทำหัวใหม่นะครับ แล้วหัวนี้ก็ถือว่าเท่มาก ตรงนี้ก็เป็นสีแบบเป็น clear นะครับ เป็นเหมือนไฟเลยนี่ ถือว่างดงามมาก ส่วน body นี้ก็จะน่าจะเป็น body ของ M Sawyer กับ Star Lord นะครับ ปะขยับได้ด้วย นี่เห็นปะคือแบบมันดีงามอ่ะตัวเนี้ย แม่งเป็น Ghost Rider ที่ผมบอกเลยว่า strong ตัวหนึ่งค่อนข้าง strong นะครับ แจ่มอะถ้าเทียบกับพวกซีรีส์3หรือซีรีส์7นะ ถือว่าสวยงามมาก แล้วนี่ก็เป็นชุดของเขา ชุดของเขาจะเป็นสีอย่างเงี้ย ถ้ามองในคลิปเนี่ย จะคล้ายๆสีดำนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ดำมากครับ ออกแนวเป็นเทาเข้มอะ เป็นเทาเข้ม แล้วนี่ก็โซ่ โซ่เป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ก็ dry brush มาก็ค่อนข้างสวยงามนะฮะ มันถอดได้ แต่ว่าต้องดึงหัวก็ออกก่อน ผมขออนุญาตไม่ถอดแล้วกัน ขี้เกียจ ไม่มีอะไร นี่ครับ นี่จะเป็นชุด ก็เหมือนกับตัว M หรือ Star-Lord นะครับ เป็นชุดของเขา แต่ว่ามือเนี่ย รู้สึกว่ามือจะไม่ค่อยเหมือน มือตรงในส่วนของ forearm เนี่ย แง่งแขนตรงเนี้ยจะปั้นใหม่ เพราะว่าไอตัวพวก AIM หรือ Star-Lord มันจะเป็นแบบถุงมือยาวๆขึ้นไปนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ นี่ให้ดูหัวอีกทีแบบหัวแบบเท่มากอะตัวเนี้ย เห็นไหม คือไม่เหมือนตัวไอ wave Terrax ด้วย ตัวนี้จะสวยกว่าครับ สุดยอดอะนี่ก็เป็นรายละเอียดของ Ghost Rider ตัวนี้ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ลืม การทำแบบสายรัดหรือเข็มขัดหรืออะไรตรงบูทนะ ก็ทำออกมาได้สวยสวยงามเลยแหละ ในส่วนของจุดขยับหรือ articulation นะครับของ Ghost Rider ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ ถือว่าโอเค โอเคมาก แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือไม่มีมอเตอร์ไซค์ของเขาหรือ Hell Cycle มาให้ ซึ่งก็ต้องหาเอาเองนะ ส่วนจุดขยับเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่า หัวเนี่ยหมุนได้ 360 องศานะฮะ เงยได้ค่อนข้างเยอะ แล้วปากก็ขยับได้อย่างนี้ หัวเอียงได้ แขนขึ้นลงได้กางออกได้นะครับ bicep ตรงนี้หมุนได้ ข้อศอกเป็น double joint and elbow นะครับ มือหมุนได้ ขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้ก็ ab crunch ตรงนี้พับหน้าท้องได้ เอนก็ได้ เอวหมุนได้ ขากางได้ประมาณนี้ เตะได้ ตรงต้นขาหมุนได้นะครับ แล้วก็เข่าเป็น double joint นี้นะฮะ ประมาณนี้ บูทตรงนี้หมุนไม่ได้ หมุนบูทไม่ได้ ส่วนเท้าขึ้นได้ประมาณนี้ ลงได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็มี ankle rocker นั่นเอง แล้วก็ลู่ แต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเท้ามันดูแปลกๆนะ เนี่ย ถ้าดูใกล้ๆอ่ะเท้ามันดูแปลกๆ เหมือนกับใส่มาผิดเท้าแต่จริงๆไม่ผิดครับ เป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วครับ นี่สังเกตไหมเนี่ย โอเคครับ นี่ก็เป็นจุดขยับของตัว Ghost Rider นะครับ มาถึงการเทียบขนาดหรือ size comparison นะครับ Ghost Rider ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสูงนะ สูงกว่าตัวแบบ body มาตรฐานอย่าง Bucky Capmo เนี่ย สูงกว่า แล้วรู้สึกว่าจะสูงที่สุดในบรรดา Ghost Rider ของ ML นะครับ 6 นิ้วอะรู้สึกว่าจะสูงที่สุดนะ เพราะว่า ซีรีส์3หรือว่าซีรีส์7เงี้ยตัวมันจะเตี้ยกว่าแล้วบอกเลยว่าจุดขยับเนี่ย อะไรภาพรวมเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยแล้วก็โอเคครับเพราะว่า จากประสบการณ์เนี่ยที่ผมเคยมีนะ ซีรีส์3เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับ การขยับเนี่ยเหมือนก็จะถูกล็อกไว้ด้วยสปริงหรืออะไรทักอย่างอ่ะส่วนซีรีส์7ตัวมันเล็กไปแล้วดูแปลกๆนี่จะเป็นการเทียบขนาดกับ Build a Figure Rhino นะครับที่มาจาก wave เดียวกันนะครับส่วนสูงก็ ถือว่าโอเคนะฮะ ส่วน Rhino ก็ ไม่ได้ดูสูงหรือดูอะไรไปมากนะครับแล้วเดี๋ยวตัวต่อไปก็เทียบกับ Kraven นะฮะ Kraven อะไรอย่างนี้ขนาด Kraven ยังเตี้ยกว่า Ghost เลยครับประมาณนี้ครับแล้วก็ยังมี Chameleon Chameleon นี่ไม่ต้องพูดถึงเตี้ยกว่า Ghost Rider แน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ Scarlet Spiderman นี่ครับ ก็เตี้ยกว่า ก็คือตัวนี้น่าจะสูงที่สุดใน wave อะถ้าเป็น figure ปกตินะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ Review Ghost Rider ตัวใหม่ Wave Rhino นี่เป็นยังไงกันบ้างฮะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจนะครับสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมถูกใจตัวนี้มากนะฮะ แม้ว่าจะไม่มีมอเตอร์ไซค์แถมมาให้แต่ว่าเป็น Ghost Rider ตัวหนึ่งที่ ถือว่าลงตัวครับเพียบพร้อมทั้งองค์ประกอบอย่างจุดขยับหรือความสวยงามเนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคครับ Hasbro เป็นบริษัทที่ ไม่คงเส้นคงวาผีเข้าผีออกบางทีก็ทำดีบางทีก็ทำไม่ค่อยดีนะแต่ว่าตัวนี้ถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างดูโอเคก็เด่นนะครับและที่สำคัญตอนนี้ <coughs> ในบ้านเราก็ ค่อนข้างหายแล้วนะก็ถ้าใครแบบ อยากได้ก็ผมแนะนำให้รีบจัดเอาไว้เพราะว่า ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะแรก็ได้อาจจะนะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทางตุ๊กตุ่นมาเวลนะครับแล้วก็ทาง Toytown เช่นเดิมที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์หรือ Subscribe ทางช่องเอาไว้ด้วยนะครับเอาไว้รับชม Review ต่างๆจากทางช่องของเรา วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรติดตามชมด้วยนะครับ ตุ๊กตุ่น Review ครับขอบคุณมากครับผม